พระมหากษัตริย์ไทยกับสังคมไทย จากอดีตจนถึงปัจจุบันคนไทยเราอยู่และคุ้นเคยกับพระมหากษัตริย์ กับสถาบันและพระมหากษัตริย์เป็นอย่างมาก พระมหากษัตริย์ไทยทรงบำเพ็ญ พระราชกรณียกิจนามนับประการ เพื่อให้ความหมายของพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์หมายถึงผู้ป้องกันหรือนักรบ มีคำเรียกพระมหากษัตริย์หลากหลายคำ เช่น พระราชา ราชัน หมายถึงผู้ชุบน้อมจิตใจของผู้อื่นไว้ด้วยธรรม จักรพรรดิหมายถึงผู้ปกครองที่ปวงปวงประชาชนพึงใจและมีมีความมี มีคุณธรรมสูง และใกล้เคียงคำว่าธรรมราชาหมายถึงผู้รักษาและปฏิบัติธรรมเป็นต้น เหตุแห่งความยุติธรรมทั้งปวง คำว่าพระเจ้าอยู่หัวหมายถึงผู้เป็นผู้นำหรือประมุขของประเทศ และคำว่าพระเจ้าของแผ่นดิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ทรงเป็นเจ้าของแผ่นดิน
ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขตลอดมา และทรงปกครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรม ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้มีความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆ สถาบันพระมหากษัตริย์กับการพัฒนาชาติไทย หนึ่ง ด้านการป้องกันและการรักษาเอกราชของชาติไทย กษัตริย์ทรงเป็นขวัญและกำลังใจในการทำศึกสงครามให้แก่ประชาชนและทหาร
สอง ด้านการทำนุบำรุงพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ของไทยทรงเป็นตัวจักรสำคัญในการทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ซึ่งแบ่งเป็นด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ทรงปฏิบัติธรรมด้วยพระองค์เอง เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ประชาชน เช่น การออกผนวช การบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชน สอง การเผยแพร่พุทธศาสนาทั้งในประเทศและนอกประเทศ ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศได้มีการส่งสมณทูตไปลังกาเพื่อประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทให้แก่กุลบุตรชาวลังกา สาม การสร้างและบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม การสร้างวัดใหม่และซ่อมแซมฟื้นฟูวัดให้มีสภาพดีขึ้น เช่น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปฏิสังขรณ์วัดเก่าและสร้างวัดใหม่ขึ้นมาเป็นจำนวนมาก เช่น วัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชนัดดาราม และวัดเทพธิดาราม สาม ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจของชาติ พระมหากษัตริย์ได้มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศไทยดังนี้ หนึ่ง ทรงส่งเสริมการผลิต พระมหากษัตริย์ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการทำอาชีพเกษตรกรรม ปัจจุบันมีโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีวัตถุประสงค์ให้ราษฎรได้นำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ให้คุ้มค่า คือ โครงการหลวง เป็นโครงการตามพระราชดำริ สอง ทรงส่งเสริมการค้า พระมหากษัตริย์ได้ทรงสนับสนุนการค้าของชาติเป็นอย่างมาก ทั้งในประเทศ และต่างประเทศ สาม ทรงปฏิรูประบบการเงินและการคลัง การค้าของไทยขยายตัวมากขึ้นหลังจากการทำสนธิสัญญาเบาว์ริงกับอังกฤษในปี พ.ศ. สองสามเก้าแปด สี่ ด้านการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทย บทบาทในการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยที่สำคัญของพระมหากษัตริย์ไทยมีดังนี้ หนึ่ง ทรงสร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรม พระมหากษัตริย์ไทยหลายพระองค์ทรงมีปรีชาสามารถในด้านศิลปวัฒนธรรม เช่น วรรณกรรม จิตรกรรม และประติมากรรมดนตรี สอง ทรงริเริ่มและประยุกต์วัฒนธรรมให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตของคนไทย ทรงริเริ่มขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม เช่น ในสมัยรัชกาลที่สาม ให้มีสิทธิเสรีสตรีในการเลือกคู่ครอง ในสมัยรัชกาลที่สี่ เช่น ยกเลิกการหมอบคลานเข้าเฝ้าเปลี่ยนมาเป็นการยืนหรือนั่งเก้าอี้ สาม ทรงมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองดังเดิม เช่น การฟื้นฟูสถาปัตยกรรมแบบเขมรในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง การฟื้นฟูพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญในรัชกาลปัจจุบัน สี่ ทรงอุปถัมภ์ศิลปินที่มีความสามารถ เช่น สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงอุปถัมภ์พระโหราธิบดีศรีปราชญ์ หรือในรัชกาลที่สอง พระองค์ทรงอุปถัมภ์ชุบเลี้ยงกวีหลายท่าน เช่น สุนทรภู่ พญาตัง ซึ่งนับเป็นการส่งเสริมให้ผลงานทางศิลปวัฒนธรรมมีความเจริญรุ่งเรือง